สวัสดีปีใหม่ 2564 นะครับ ก็พบกับเบียร์เกษตรตจวนะครับ ครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 1 มกรานะครับ ผมก็ เข้าเล้ามา เอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ปกติก็ไม่ได้เข้าทุกวันนะครับ ก็อย่างเพื่อนๆทราบกันดีว่า คนที่ดูแลส่วนมากก็จะเป็นแม่นะครับ เป็นแม่กับพ่อนะครับ เป็นพ่อกับแม่ ผมก็จะนานๆเข้ามาทีเพราะว่า ด้วยภารกิจนะครับ วันนี้ผมก็จะให้ มาดูอาหารของผมนะครับ ที่ผมให้ไก่ไข่กินปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นอาหารชนิดเม็ดนะครับ ชนิดเม็ด โปรตีนนะครับ โปรตีนเนี่ยไม่น้อยกว่า 17% นะครับ ก็สำหรับข้อดีนะครับ การให้ไก่ไข่กินอาหารชนิดเม็ดของผมนะครับ ในความคิดของผมเนี่ย คือ พวกปลาป่นข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยอาหารหลักของเขาเนี่ยมันจะอยู่ในเม็ดเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นชนิดผงเนี่ย ชนิดผงที่ไม่ละเอียดมากเนี่ย มันก็จะมีทั้งเม็ดข้าวโพด มีทั้งปลาป่นที่มันไม่อยู่รวมกันบางตัวไม่ชอบกินอย่างเงี้ยครับ แต่ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละท่านนะครับ แต่ของผมเนี่ย ผมชอบแบบนี้แล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับ ถ้าไปเอาที่โรงงานก็จะถูกนะครับ แต่ว่าผมก็ซื้อร้านส่งทั่วไปนะครับ ร้านอยู่ตัวตามอำเภอเนี่ย ราคา ลูกละ 400 บาท กระสอบ 30 กิโลกรัมนะครับ อาหาร มันก็ ผมว่ามันสะดวกดีนะครับ แบบเม็ดเนี่ยครับ แล้วก็ ของผมเนี่ยจะให้เป็นรอบนะครับ รอบละประมาณ7กิโลนะครับ ไก่ประมาณ100ไม่ถึง120นะครับ ไม่ถึง120ผมก็ให้วันละ ไม่เกิน14กิโลนะครับ ต่อเล้าผมประมาณเท่านี้ ขนาดไข่นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ผมจะหยิบตัวอย่างมาเลย3ฟอง4ฟองเนี่ย ก็ดูเพื่อนๆก็ดูขนาดไข่นะครับแน่จัมโบ้เลยไซส์จัมโบ้ ก็จะใหญ่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เพราะว่า พอเข้าสู่หน้าหนาวเนี่ย ไก่จะกินไข่ กินอาหารได้ดีแล้วก็ทำให้ไข่ใหญ่นะครับ ก็ เหมาะแก่การที่ใครเลี้ยงไก่สาวนะครับ ไก่สาวเนี่ยเราต้องการให้เขาไข่เร็วใช่ไหมครับ ก็หน้าหนาวนี่เหมาะมาก เพราะว่า เขากินอาหารได้เยอะ มันก็ทำให้เขาสมบูรณ์ได้เยอะ แต่ว่าถ้าเราเอามาหน้าร้อนอย่างเงี้ย หน้าร้อนไก่จะไม่ค่อยกินอาหาร แล้วก็ทำให้ ปกติ 20 สัปดาห์ไข่เริ่มร่วงแล้ว ก็อาจจะ ใช้ระยะเวลาที่มันยาวขึ้นยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ ลองศึกษาดูนะครับ แต่ว่าอันนี้ของผมพูดในการเลี้ยงในแบบอากาศธรรมชาตินะครับ ถ้าของใครอากาศเย็นอยู่แล้ว พื้นที่อากาศเย็นพื้นที่ ไม่ร้อนอย่างเงี้ย ก็สามารถ เอามาเลี้ยงได้ทุกช่วงเวลานะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมอยู่อากาศธรรมชาติมี เจอทั้งแดดทั้งฝนทั้งลมเนี่ย ถ้าอยากให้เลี้ยงไก่สาวเนี่ยผมแนะนำว่าหน้าหนาวนะครับ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยไก่จะไข่เร็วนะครับ แล้วก็ไข่ใบใหญ่เร็วนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆลอง พิจารณาดูนะครับ หรือเนี่ยแหล่งหลังช่วงปีใหม่แล้วครับ ก็ลอง ลงไก่สาวได้นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยลงนะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจาก โควิดนะครับ พอมีโควิดแล้ว เราก็อยากกลับมาอยู่บ้านอย่างเงี้ย ลองเลี้ยงดูสัก50ตัว60ตัวก็ลองหาดูนะครับ ว่ามีไก่สาวที่ไหนบ้างจำหน่ายก็ ราคาไก่สาวเนี่ย ผมพูดไม่ได้นะครับ ว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่า เรทมันจะอยู่ประมาณ190 190บวกลบนะครับ อาจจะ195 200อะไรก็ต่อตัวเนี่ยก็อยู่ที่จำนวนด้วยนะครับ ก็ลองศึกษาดูนะครับ ช่วงนี้ราคาไก่ไข่ สูงไหมครับ ของผมเนี่ยขายไก่ไข่นะครับ ประมาณ90 ถึง 100นะครับ ไข่คะนะครับ แต่ว่า ใบใหญ่ๆฟองใหญ่ๆเนี่ยผมก็จะเพิ่มขึ้นไปประมาณ100 110บ้างนะครับ แต่ว่ามัน เราก็ขายราคาทั่วไปนะครับ แต่ว่าถ้าตามห้างก็อาจจะถูกกว่านะครับ แต่ของผมเลี้ยงแบบนี้ก็ราคาก็จะอยู่ประมาณ90 ถึง 100ต่อแผงหนึ่งนะครับ ก็ ราคาก็จะไม่ลดไม่อะไรเพิ่มตามกลไกนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ตลอดนะครับ ขาย ปีใหม่นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาพูดเรื่องอาหาร เล็กๆน้อยๆนะครับ ของผมที่ใช้อยู่นะครับ ก็ลองคำนวณดูว่าเราจะคุ้มไหมเราซื้อ400บาทอย่างเงี้ย แล้วไข่ ถ้า100ตัวเราควรจะได้วันละ3แผง3แผงขาย90หรือขาย100เราก็คิดดูว่า มันเป็นเงินเท่าไหร่อย่างเงี้ย ประมาณ270ไก่100ตัวกินอาหารประมาณ3วันต่อ1กระสอบ เราขายได้กี่บาทก็ลองคำนวณดูนะครับ อันนี้ผมคำนวณแบบ ยังไม่ได้รวมต้นทุนอะไรนะครับ พวกน้ำพวกไฟอะไรที่เราต้องจ่ายแต่ว่า ไฟส่วนมากผมไม่แนะนำให้เปิดถึงเช้านะครับ อาจจะเปิดช่วย ให้ไก่กินอาหารประมาณ3ชั่วโมง4ชั่วโมงเงี้ยเพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยแสงมันจะน้อยนะครับ ก็ เพิ่มแสงให้เขาวันละ 3-4 ชั่วโมง ถ้าแนะนำได้ก็อยากให้ซื้อหลอดสีแดงนะครับ หลอดสีแดงเนี่ยมาติดตาม เล้าเนี่ยครับ ก็จะช่วยเขากินอาหารได้ดี แล้วก็อารมณ์ดีขึ้นมากมากกว่าเดิมนะครับ ครับผมครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะไปเก็บไข่แล้วก็จะ เดี๋ยวผมจะให้อาหารไก่แล้วก็จะเก็บไข่แล้วก็เอาไปขายเลยนะครับ มีลูกค้ารออยู่นะครับ ครับผมก็ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับ ในปี 2564 นะครับ สวัสดีครับ